สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ กิจการการฝากขายร่วมค้า เรื่องบราวนี่ที่รักกับกิจการการฝากขายค่ะ ความหมายของการฝากขายสินค้า การฝากขายสินค้า หมายถึง การที่บุคคลฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของสินค้า เรียกว่าผู้ฝากขาย ส่งมอบสินค้าให้แก่บุคคลอีกฝ่าย ที่เรียกว่าผู้รับฝากขาย เพื่อให้เป็นตัวแทนในการจำหน่ายสินค้า กรณีเช่นนี้ กรรมสิทธิ์ในสินค้ายังคงเป็นของผู้ฝากขาย จนกว่าจะขายสินค้านั้นได้ และได้รับผลตอบแทนเป็นค่านายหน้า ข้อแตกต่างระหว่างการฝากขายกับการขายสินค้ามี2ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เนื่องจากการฝากขายมิใช่การขายสินค้า จึงยังไม่มีรายได้หรือกำไรขาดทุนเกิดขึ้นจากการฝากขายสินค้า และยังไม่ต้องบันทึกบัญชีใดๆ จนกว่าผู้รับฝากขายนั้นได้ตกลง ข้อที่ 2 เนื่องจากกรรมสิทธิ์ในสินค้าเป็นของผู้ฝากขายในวันสิ้นงวดบัญชี สินค้าที่ส่งไปฝากขายไม่ได้ จะต้องนับรวมเป็นสินค้าคงเหลือปลายงวดของผู้ฝากขาย ผู้รับฝากขายจะได้ไม่ต้องนับรวมเป็นสินค้าคงเหลือของตนเอง สิทธิของผู้รับฝากขายมี 4 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ผู้รับฝากขายมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยล่วงหน้า ข้อที่ 2 สิทธิ์ในการรับค่าตอบแทน ข้อที่ 3 สิทธิ์ที่จะรับรองคุณภาพของสินค้าและรับประกันสินค้า ข้อที่ 4 สิทธิ์ในการพิจารณาให้เครดิตค่ะ หน้าที่ของผู้รับฝากขายมี 4 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ผู้รับฝากขายมีหน้าที่ดูแลเก็บรักษาทรัพย์สินของผู้ฝากขาย 2. มีหน้าที่พิจารณาการให้เครดิตด้วยความระมัดระวัง 3. มีหน้าที่เก็บรักษาทรัพย์สินของผู้ฝากขายและแยกออกจากของตนเอง 4. มีหน้าที่ทำรายการขายสินค้าที่รับการฝากขาย วิธีการบัญชีเกี่ยวกับการฝากขายสินค้า การฝากขายสินค้ามีลักษณะแตกต่างจากการขายสินค้า โดยวิธีการขายตรงที่กรรมสิทธิ์ในสินค้า ยังเป็นของผู้ฝากขาย จนกว่าผู้รับฝากขายจะจำหน่ายสินค้าได้ ดังนั้นเมื่อผู้ฝากขายส่งเสริมสินค้าไปฝากขาย จึงไม่ถือว่าผู้รับฝากขายเป็นลูกหนี้ เพราะเป็นเพียงตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นค่ะ สินค้าฝากขายคงเหลือ สินค้าฝากขายคงเหลือของผู้รับฝากขาย บัญชีฝากขายจะเดบิตไว้ด้วยราคาทุนของสินค้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่อาจจะถือเป็นราคาทุนของสินค้า นี้จะรวมราคาทุนของสินค้ากับส่วนเฉลี่ยของค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นต้นทุนของสินค้ารวมที่ยังไม่ได้ขายด้วย ค่าใช้จ่ายที่จะนำมาเฉลี่ยรวมเป็นราคาทุนของสินค้าค่ะ สินค้าฝากขายรับคืน สินค้าฝากขายรับคืน ถ้าผู้รับฝากขายส่งคืนสินค้ากลับคืนมายังผู้ฝากขาย ให้ลงรายการกลับกันกับรายการบันทึกไว้ เมื่อส่งคืนไปยังฝากขาย โดยเฉพาะราคาทุนของสินค้า ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสินค้าฝากขาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ผู้ฝากขายจ่ายไปยังผู้รับฝากขาย จ่ายรวมทั้งค่าขนส่งกลับคืน ให้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของงวดบัญชีนั้น ไม่รวมเป็นราคาทุนของสินค้ารับคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูรูปตัวแทนกลุ่มของเราที่นำบราวนี่ไปฝากขายกับทางร้านค้ากันเลยค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าพูดผิดหรือพูดติดขัดประการใด ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ